สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Board Game Wanderer นะครับ และแน่นอนวันนี้เราอยู่กันในช่วงของ Lounge Review EP ที่ 5 แล้วนะครับผม
I've done this before.
มาเริ่มกันที่คอนเทนต์นี้เลยครับผม เกมโปรดประจำวงเล่านะครับ เป็นตู้นะครับ ในรูปจะเห็นเป็น shelf นะครับ เหมือนเป็น shelf ที่สามารถเก็บของหรือบอร์ดเกมได้ ทั้ง shelf เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่มุม 2 ล็อกนะครับ ใน 2 ล็อกด้านขวาเนี่ยจะเป็นเกม Dixit ทั้งนั้นเลย เป็น Dixit ตัวของตัวหลักนะ แล้วก็จะมีตัวของ extension ตัวเวอร์ชันต่างๆนะครับ ทั้งหมด 10 กล่องนะครับ คือคนคนนี้มี Dixit 10 กล่องครับผม ขอมอบรางวัลคนรัก Dixit ดีเด่นให้เลยครับผม ไม่อยากจะคิดเลยว่าไอเดียจะบรรเจิดกันแค่ไหนนะครับ อีกท่านหนึ่งได้คอมเมนต์นะครับว่าเล่นในวงเล่านี่บอกเลยครับว่าจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้
I'm drunk now.
แล้วก็มีคำถามมาด้วยครับเขาบอกว่ากล่องที่เล่นได้ 12 คน กับกล่องที่เล่นแบบ 6 คนเนี่ยใช้ตัวเสริมเดียวกันเลยได้ไหมครับ ซึ่งใช้ได้นะครับ อีกคำถามคือสีหลังการ์ดของตัวหลักกับตัวเสริมเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมครับ ทางเจ้าของ Dixit 10 กล่องเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีบางแพ็คครับถ้าสังเกตสีมันจะไม่เหมือนกันนะ ผมรวมหมดแล้วนะครับเพิ่งสังเกตแต่ไม่รู้ว่าจากเซตไหนเนาะ อีกท่านก็เลยมาคอมเมนต์นะครับว่าเกมโปรดที่บ้านเช่นกันค่ะ อีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น status นะครับการตั้งหัวข้อที่น่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่ามาเชิญชวนให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์ tip and trick นะครับสำหรับชาวบอร์ดเกม โดยมันอาจจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าอยากให้คนอื่นเนี่ยแนะนำได้นะครับแล้วก็อาจจะมีประโยชน์ด้วย อย่างเช่นอันนึงนะครับเขาบอกยกตัวอย่างว่าใช้ตะเกียบนะครับแทนการใช้มือของคุณก้องนะครับที่เคยแนะนำในหลายๆคลิปนะครับ โดยเจ้าของกระมูนี้นะครับเขาก็ได้เริ่ม 4 ข้อนะครับเขาบอกว่าเวลาข้อแรกเนี่ยเวลาแกะซีลเนี่ยให้เริ่มจากจุดที่ซีลมันย่นๆตรงขอบตะเข็บครับจะลดโอกาสการกรีดพลาดไปโดนกล่อง นอกจากนั้นแนะนำให้ลงทุนซื้อคัตเตอร์ดีๆไปเลยใบมีดจะได้ไม่ขยับระหว่างกรีดนะครับและอย่ากรีดซีลด้วยกรรไกรข้อ 2 มือหนึ่งในซีลเนี่ยตัวซีลมันจะกันความชื้นเชื้อราไม่ได้นะพยายามเก็บให้ดีเหมือนเกมที่แกะซีลแล้วข้อ 3 บอกว่ามีกระบอกกระดาษแข็งราคาหลักสิบนะครับที่สามารถเก็บ playmat ได้นะครับเพราะว่าสามารถซื้อในตามพวก Shopee เนาะแล้วเพราะว่าการพับเนี่ยหรือการทับ playmat นานๆเนี่ยครับจะทำให้มันเสียรูป และข้อ 4 บอกว่าอย่าเสียดายกระดาษรองพื้นภายในกล่องครับแม้บางเกมจะมีการปริ้นลายสวยงามแต่ถ้ามันทำให้การจัดเก็บมีโอกาสทำให้ข้าวของเสียหายจงรื้อมันทิ้งไปให้หมด อีกท่านหนึ่งได้มาคอมเมนต์นะครับเป็น tip and trick เหมือนกันนะเขาบอกครับว่าบอร์ดเกมก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงนะครับควรเล่นกับมันบ้างนะครับเปิดเปิดปิดปิดปีละครั้งก็ยังดีนะครับอย่าดองยาวไม่งั้นเชื้อราจะถามหา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซื้อซิลิก้าเจลมาใส่นะครับเพื่อกันชื้น ข้อ2นะครับเขาบอกว่าหากล่องใส่ component นะครับถ้างบเยอะหน่อยก็เป็นแบบ organizer นะครับช่วยประหยัดเวลาและก็การ set up เกมได้ และข้อ 3 บอกว่าก่อนแกะเท้าเนี่ยให้ดูครับว่า die-cut มาดีหรือเปล่า ค่อยๆ punch นะครับเดี๋ยวถ้ามันลั่นขาดมาเนี่ยเดี๋ยวจะเสียใจนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับถามว่าซิลิก้าเจลเนี่ยผมซื้อสาหร่ายหรือว่าขนมแล้วเอามาใช้แบบเอามาใช้แทนเนาะเปลี่ยนได้เรื่อยๆด้วยนะครับอีกคอมเมนต์ก็บอกว่ากล่องมันไม่ได้ปิดสนิทซิลิก้าเจลมันจะใช้ได้ผลหรอครับแล้วก็เขาบอกว่ามันก็ใช้ได้เนาะอีกท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเวลาเกมทอยเต๋าทีละหลายๆลูกครับเวลาเราทอยเต๋าเสร็จเนี่ยแล้วเราจะส่งเต๋าให้คนถัดไปนะครับให้เราทำเนียนทำเต๋าหลุดมือครับแล้วเวลาเราแบบก้มช่วยกันเก็บเนี่ยมันก็จะมี moment แบบว่าเอามือมาโดนกันโดยบังเอิญครับแล้วก็แบบสบตาปิ๊งๆอะไรประมาณนี้
You'll find enchantment here.
ซึ่งหลายๆคนก็มาคอมเมนต์ครับว่าอันนี้คือแพ้ศึกแต่ชนะสงครามใช่ไหมครับร้ายและคนถัดไปก็คือชายร่างบึกบึนใช่ไหมครับผม trick ต่อมานะครับเขาบอกว่า trick ของผมครับอย่าเข้า Kickstarter คุณเจ้าของมูนะครับก็เลยบอกว่านี่ก็พยายามหาทางออกอยู่เหมือนกันครับผมแล้วเขาก็เลยมาตอบนะครับว่าทำเป็นลืมๆมันไปครับคิดซะว่าเกมกลับบ้านแล้วเล่นของเก่าก่อนกว่าจะเล่นหมดไอ้ Kickstarter ที่ลืมไปแล้วเนี่ยก็มีคนปล่อยมือ2ราคาร้อนพอดีเลยครับข้ามมาครับมีมาเปลี่ยนอารมณ์สักหน่อยเนาะเป็นเรื่องของข่าวสารนะครับเป็นข่าวดีเนาะ เขาบอกว่าเป็นอีกวันที่ปลื้มปิ่มนะครับของทางบอร์ดเกมสนุกนะครับโดยเนื้อหาก็คือเปิดตัวหนังสือเกมโดยคนรักบอร์ดเกมนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการเปิดฟลอร์สัมภาษณ์เนาะของคุณยุ้ยนะครับแล้วก็คุณตรังนะครับเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือนะครับ Board Game Universe V2 นะครับและ Gamification นะครับใครสนใจก็ลองตามมาดูในลิงก์ได้นะครับอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับเป็น status ที่อันนี้ค่อนข้าง จะบอกว่าซีเรียสก็ซีเรียสได้เนาะจะบอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าขบคิดมากกว่านะครับ เขาบอกว่าคิดอย่างไรครับเจ้าใหญ่ในวงการเนี่ยยังใช้ crowdfunding platform ในการหาเงินด้วยการระดมทุนนะครับทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็มีเงินอยู่แล้วเพราะเป็นเจ้าใหญ่เนาะเพื่อเป็นการผลิตบอร์ดเกมนะครับแต่หลายท่านก็มาคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าผมไม่ได้คิดจะแบบว่า against นะไม่ได้แบบต่อต้านนะสุดท้ายมันก็คือการเพิ่มตัวเลือกในการอัปเกรดนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าเคยคิดว่ามันไม่ควรนะครับเพราะ Kickstarter เนี่ยคือแหล่งระดมทุนสำหรับคนที่ไม่มีงบเนาะแต่เดี๋ยวนี้แบบช่างมันแล้วครับสนใจแค่เกมที่มันเป็นเกมจริงๆมากกว่าเกมที่ทำแค่แบบขอไปทีอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าคุ้นๆเหมือนก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นไปทีนึงหรือเปล่าที่มีเกมที่ทำเสร็จเกือบหมดนะครับพร้อมส่งแล้วมาลงเนี่ยแล้วก็มีคนมาบ่นว่านี่มันเว็บระดมทุนนะเฮ้ยอย่าเอามาใช้เป็นระบบ Pre-order สิฟ้า อีกท่านก็เลยบอกว่า แพลตฟอร์มขับเคลื่อนด้วย User ครับ Facebook หรือ Line เนี่ยแต่เดิมก็ไม่ได้ออกแบบมาใช้แชทขายของเหมือนกันก็เหมือนกับว่ามันมีการวิวัฒนาการเนาะและคอนเทนต์สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็น status นี้เลยครับเขาบอกว่าขอสอบถามพี่ๆครับว่าการเก็บบอร์ดเกมเนี่ยเป็นต้องเก็บแบบแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเนี่ยมันต่างกันยังไงครับและมีผลระยะยาวไหมเอ่ยเป็นคอนเทนต์ที่มีการตอบรับแบบล้นหลามมากนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าผลระยะยาวไม่ทราบครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยของมันจะเทครับไม่เคยเก็บแบบแนวตั้งเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแนวนอนถ้าทับกันเยอะกล่องล่างอาจจะบุบได้นะฮะแนวตั้งถ้าเก็บไม่ดีของในกล่องก็อาจจะเทครับอ้าวสรุปเป็นแบบไหนดีเนี่ย อีกท่านหนึ่งมาบอกครับว่าแนวตั้งไม่มีอะไรดีเลยครับผมนอกจากความสวยงาม จริงๆแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วนะแนวนอนถ้าซ้อนเยอะกล่องล่างพังหยิบยากกว่าถ้าไม่ห่อปกมีโอกาสมีตำหนิตรงฝากับล่างกล่อง ตอนหยิบเข้าหยิบออกข้อดีคือ component ไม่ทะลักนะครับ แนวตั้งเนี่ยรู้สึกสวยกว่าเหมือนชั้นหนังสือหยิบง่ายเก็บง่ายมีปัญหากล่องปิดไม่สนิทนะครับถ้าไม่รัดยาง insert ส่วนใหญ่ก็ออกแบบมาให้วางนอนนะครับพอวางตั้งนะครับมันก็ไหลนะครับต้องใช้ซิปล็อกช่วยส่วนตัวเก็บแนวตั้งสวยกว่าใช้วิธีใส่ซิปล็อกช่วยบังกล่องนะครับอีกท่านก็เลยบอกว่าโอ้ยนี่สุดยอดเลยครับผมเจ้าของร้านบอร์ดเกมชื่อดังมาเองเลย อีกท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ว่าแนวนอนก็มีบานนิดๆครับเก็บดีที่สุดก็มีช่องของแต่ละกล่องแนวนอน แต่ไม่มีตังค์ซื้อนะครับผม มีคนมาเห็นด้วยครับบวก10เลย อาการบานจากการวางแนวนอนเนี่ยผมใช้ยางรัดรูปครับบวกของ ที่ได้จากร้านลาลาเล่นนะครับช่วยได้ครับผมอีกท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ว่าแนวตั้งเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของในกล่องเละเทะครับแต่ถ้ามั่นใจว่าของในกล่องใส่ถุงรัดอะไรอะไรเป็นระเบียบก็ได้อยู่และแนวนอนจะมีปัญหาเรื่องการหยิบยากครับกล่องล่างๆจะพังคือจริงๆไม่ต้องล่างมากหรอกซ้อน3กล่องกล่องล่างก็บานแล้วมั้ง ยิ่งถ้าซ้อนแบบขนาดกล่องไม่เท่ากันมีโอกาสที่กล่องล่างๆจะแหกนะครับแต่ถ้าซื้อชั้นวางแบบ1กล่อง1ชั้นก็ได้อยู่ครับผมซึ่งส่วนตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าส่วนตัวเก็บแบบตั้งนะครับแล้วรีวิวของเรา EP นี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับจริงๆมันมีเรื่องให้พูดถึงอีกเยอะมากนะครับมีเรื่องของข่าวสารอัปเดตนะครับมีทั้งช่องรีวิวใหม่ๆเนาะมีการที่หลายๆท่านเนี่ยก็มาลงสนามนะครับเริ่มจัดอุปกรณ์ในการรีวิวนะครับจัดโต๊ะจัดแสงจัดสีเสียงนะครับอย่างกับเป็นรอตนี่เลยครับเพราะว่ารอตนี่เนี่ยเขาทำช่องมาครบ10 ปีแล้วนะครับหลายๆคนที่ดูคลิปแกก็เป็นแบบเหมือนได้แกเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ยังไงถ้าชอบช่วง Lounge Review ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจ Board Game Wanderer ไปด้วยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านยังไม่เคยดูคลิปช่องเราด้วยซ้ำนะครับถ้าหลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็ยินดีที่ได้รู้จักครับผมแล้วเราเจอกันต่อไปใน Lounge Review EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย